สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Mitsubishi Pajero Sport ครับ ติดตั้งแร็คหลังคาจากค่าย Carryboy นะครับ รุ่น ห้าห้าศูนย์ เอ็น เป็นรุ่นราวโค้งนะฮะ ตัวนี้ฮะ ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อลดแรงปะทะของลมนะครับ ดูนะครับงานติดตั้ง งานติดตั้งตรงรุ่นนะครับ ใช้ขาล็อกเป็นของ Carryboy ฮะ ตัวนี้ฮะ จะมีกุญแจในการไขด้วยนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันนะครับ ความปลอดภัยของตัวขาแร็คนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าตัวแร็คเมตรหกสิบนะครับ จะมีความยาวนะครับ เหมาะสมกับตัวรถ พร้อมการติดตั้งที่แน่นหนานะครับ คานเป็นอลูมิเนียมสีดำนะครับ อโนไดซ์นะครับ ปั๊มโลโก้ Carryboy เลยนะครับ เราจะเห็นด้านล่างนะครับ เป็นตัวล็อกเก็บงานเพื่อความสวยงามครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ขาล็อกป้องกันการขโมยฮะ เพิ่มความปลอดภัย หัวนี้เป็น อ่า พลาสติกนะครับ ตัวนี้ฮะ พลาสติกไม่ใช่พ่นสีนะครับ เป็นพลาสติกที่ฉีดมาเป็นสีนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นความคงทนไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่ต้องกลัวลอกล่อนนะครับ ภายใต้แบรนด์ Carryboy ครับ รุ่น ห้าห้าศูนย์ เอ็น ครับ เดี๋ยวเราดูระยะไกลหน่อยนะครับ ดูว่าโอเคไหมนะครับ อันนี้มองจากด้านข้าง เดี๋ยวมองจากด้านหลังบ้างครับ ดู balance นะครับ balance โอเคไหมนะครับ การติดตั้งนี้วัดระยะนะครับ นี่ฮะ แร็คหลังคาสีดำข้อดีก็คือ อยู่ได้นานนะครับ ไม่ได้พ่นสีนะครับ ตัวนี้ฮะ เป็นอโนไดซ์อลูมิเนียมนะครับ ไดซ์สีดำมาเลยนะฮะ จากโรงงานนะครับ เราจะเห็นงานติดตั้งนะครับ ที่มีความแข็งแรงมั่นคงนะครับ ใช้งานได้รองรับน้ำหนักได้ถึง สามร้อย กิโลเลยนะครับ ตัวนี้ก็สำหรับท่านใดนะครับที่ใช้รถ New Pajero Sport อยู่นะฮะ สนใจที่จะติดตั้งนะครับ ตัวนี้สามารถติดตั้งได้ถึง สองพันยี่สิบ เลยนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เก้า ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ